ยกให้สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผม Tle Gamer TH นะวันนี้เราก็จะมาเล่น ด่าน Minecraft นะ เอ๊ะไม่ใช่สิต่อสู้ธรรมดานะนี่เราจะใช้ปืนนี้นะ ปืนนี้นะปืนนี้ผมจะไม่ให้รหัสนี้กับใครนะฮะ โอเคงั้นเราไปดูกันเลยนะ เล่นสงครามทำลายล้างดีกว่า นะ เรียบร้อยมา เรียบร้อยมา
ดำ
เฮ้หมดแหละ
ไม่แล้วพ่ออยู่กับใครอะ
มาผม
ทำไมไม่มาล่ะ
ไม่รู้เขาละ
เมื่อวานนี้ไม่มาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ผมมองโยฮันนะฮะโยฮันนักมวยจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหัวโล้นเนี่ยฮะเป็นนักมวยที่ดุดันกว่า
มา
แล้วก็มีการใช้หมัด
ซอมเบ้
ได้ดีนะครับ
ซอมเบ้
1 2 3แล้วเตะล่างได้ดีคือมาเป็นชุดแล้วก็ดุดันอาวุธหลากหลาย
ซอมเบ้ เย่ เย่
ก็
ซอมเบ้ซอมเบ้
ส่วนคาริมนะครับนักมวยจากฝรั่งเศสเนี่ยเต้นออกสเต็ปเยอะนะครับออกสเต็ปเยอะผมว่าการเต้นนี่แมตช์ที่สองพอเต้นไปเต้นมาบ่อยๆเข้าเนี่ยอาจจะทำให้หมดแรงได้
นี่เป็นไงล่ะดูฝีมือด้วย ดูฝีมือด้วย แต่เล่นแค่สองตาพอนะ ถ้าเล่นหลายตาผมว่าผมนี่ไม่ไหวแน่นอนนะฮะ ไปฟิระเบิดไปเอาไปกิน เรียบร้อย ไป เดี๋ยวคุณเราผม ดูด้วยดูด้วยเป็นไงดู เล่นตาดีให้จบก็ได้เพิ่ง1 นาทีเองนะฮะ ไม่ได้ครบ6 ครั้งนะ มา มา มาผม
อายุและสถิติการชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่นี้ครับ เพราะว่า
มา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 
โยฮันจากสวิตเซอร์แลนด์ชกมาทั้งหมดก็ชนะ
มา
63 ครั้งแพ้ 8 นะครับ ก็ถือ70 กว่านะครับ 70 กว่าครั้งนะครับ
อุ้ย ไม่ได้ยืนเฉยเลย
ส่วน คาริมนะครับ
มาไม่
ชกชนะ 48 แพ้ 6 นะครับ ก็ 50 กว่า
จะไฟระเบิดขวาดไปฝั่งโน้น
ก็ไล่เลี่ยกันไม่ห่างกันเยอะเท่าไหร่นะครับมาดูว่าอยู่ที่ชั้นเชิงบนเวทีนะครับ
จะไฟระเบิดไป จะไปฝั่งนี้แน่นอน
นะครับ
มากัน นี่ไงนี่ไงกูไม่คาดครับกูเจอแล้วเออเฮ้ย ไม่ได้ไงวะ อย่าบอกน้องกูจะแพ้เนี่ย เป็นไปได้
สเต็ปขาดีมากนะครับ แล้วก็อย่างดีนะครับ โยฮันจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยดุดันนะครับ เดินเบียดไปเรื่อยๆครั
You ดู ส่งคนรวดดู สามแล้วสามแล้ว
คาริมจากฝรั่งจากประเทศ
สามแล้วสามแล้ว มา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 
ก็ยังต่อยาก
เอาระเบิดไป
ยังจับทางโอ้โหเบียดไปแล้วนะครับ
เจอคนแล้ว
เบียดไปแล้วโยฮันเนี่ย
เจอแล้วโอ๊ย
ต้องเดินเบียดให้ได้นะครับ เดินเบียดให้ได้นะครับ เบียดได้ไหม
เดี๋ยวมันจะลงไปนะ
ต่อยยาก
เดียว
เหมือนมวยไม่มีตำรานะครับ
แต่ว่าเดายากว่าจะแกจะเคลื่อนตัวทางไหน
นี่ไงช็อตหัวด้วยเป็นไงเลยทุกคนดูสี่แล้วสี่แล้ว เอาเลยนิดเดียวนิดเดียว
เต้นได้เต้นไปมีทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง
เอามันมา
มีอาวุธทุกอย่าง
ไปแล้วฟิลระเบิดไปแล้ว
มีครบ
ตูม
แล้วก็ดุดัน
แล้วก็โยนของที่ฝึกมวย
ตูม เออ
พื้นฐานเลยนะครับหลักๆ
เพื่อนนั่นแหละดี มันมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเพื่อน
เต้นไปเต้น
เออได้ยิงไปดีดีดี ดี
มีครบทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ว่าตอนนี้นะครับจะไล่
เร็ว เร็วนะเร็วเร็วโอ้ยเพื่อนมันจะบ้านเล็บยังไม่ต้องตอนนี้ เร็ว ต้องการชนะ
ที่ใช้ได้เลย
ไอ้ดีดีดีได้เลยโอ้โหมันยังยิงไม่โดนเลย
จากนะครับ
ดีเพื่อนดีดีได้ดีโอ้ยสัตว์ยิงให้โดนดิ
ชนอย่างเดียวนะครับ
เอาดีดีเร็ว
การออกอาวุธน่าจะเคยมาฝึกมวยไทยนะคุณสุรัตน์
เร็ว4 นาทีแล้ว สี่นะโดนตายจังหวะนี้ตายตายแน่นอนตายแน่นอนนะจังหวะนี้ตายแน่นอน นะฮะ
บ้านกัน
ครับเพื่อนบ้านกันติดกัน
อันนี้ตายแน่นอน
เข้าออกได้เลย
ตายแน่นอนจังหวะนี้
ซ้อมที่เมืองไทยเนี่ย
จังหวะนี้ตายแน่นอนนะดูจังหวะนี้ดูจังหวะก็รู้แล้วนะ
ก็ผมคนละผมเป็น
เออนี่โอ้โหไม่โคตรเท่เลยมาแล้วมาแล้ว
เกี่ยวกัน
มามามา
ฝรั่งเศสเองนี่ยิมมวยไทยเยอะมาก สวิตเซอร์แลนด์เองก็มียิมมวยไทย
You could be like I say
แต่ไม่เยอะเท่าฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้ครับ
เฮ้ยโกงปะวะ
แต่การออกอาวุธนี่ก็ยัง
แต่เพื่อนดีเลาะไป
ยังไม่จัดแจ้งเท่าไหร่
ไปไม่ใช่ตรงนั้นสิ
ยังไม่จัดแจ้งเท่าไหร่เพราะว่า คาริมไม่ยอมอยู่เป็นเป้านิ่งนะครับ
ตายง่ายมากนะ5 ดีแล้ว
เด้ง
ดีดีดี ดีดีดี ดียิงไม่โดนเลย
ต้องดักบนนิดนึงเพราะว่าคาริมแกเตะสูงนะครับ
เออดี
เองบุกเพลินไม่ได้
ไปเลยไปเลย
แต่ดูหน้าตาแกมั่นใจมาก
เอ้า โอ้โห
ใจเลยครับ โยฮันนี่ต่อย
เร็ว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 
ดูครับอาวุธ
น่ากลัวมัน
หมัดเท้า
ดีดีนั่นเลยดี
เป็นห่วง
ดีมาก
คาริมเนี่ย
อีกคนหนึ่งไปเร็ว
ใช้สเต็ปเท้าเต้นไปเต้นมาเนี่ยเอาตัวรอดได้ไหม
ใช่
แล้วก็
โดนโดนตาย
โยฮันนี่โมโหได้ไหม
มาดูกันต่อครับยกที่สอง ยังเหมือนเดิมนะครับโยฮันคองโกโลเดินเข้าหาคาริมเบนมันซัวเบนมันซัวก็พยายามเต้นหลบเต้นหลบซ้ายขวานะครับ นี่คอไปลอดระหว่างเชือกอะ
พอก้มหลบหมัดก็โดนเข่านะฮะ
ได้แล้ว
ฉลาดมากครับโยฮันนะครับ ฮุกลำตัว1-2พอก้มมาก็มีเข่าด้วยครับ
ข้างหลัง ตายวันนี้แพ้แน่นอน นะฮะ
หมัดที่ทำงานได้
แพ้แน่นอนวันนี้
ลำตัว
เฮ้ยอย่างน้อยเหลือหนึ่งโอ้เอ้า
ฮุกซ้ายเข้าลำตัวเนี่ย
โอ้ตายตายเพื่อนกูตาย
เต้นไม่ออก
เร็ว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 5 นาทีแล้ว6 นาทีแล้วเนี่ย
ธรรมชาติเองนะครับ
ได้ดี
สังเกตว่า
ดี
ฮุกซ้ายที่ลำตัวเนี่ยทำงานได้ดีมากครับต้อนขมุมครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็เข้าเลยครับโอ้เป็นเลยนะฮะ เป็นเลย
นี่แหละครับการฝึกมวยไทยมันช่วยได้เยอะจริงๆ โอ้หมัดขวา
เร็ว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 6 นาทีแล้วนั่นแหละยิงยิงยิงไป go go เร็ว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 
เตะมี footwork ที่ดี
เดี๋ยวเออได้ดี
น้อยกว่าไฟต์แรกที่เราเห็นกันนะเขาก็หมดแรงเหมือนกันนะ
โอ้ย
ไม่คือ
โอ้ยยิงแม่งก็ยิงไม่โดนเออนั่นแหละดีดีมากกูชนะแล้ว โอ้โหนี่เป็นการล้อเลียนด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โห แม่งโคตรชั่วเลยนะฮะ โคตรชั่วเลย ชั่วมากชั่ว เปิดปืนนี้ผมอยากได้มากนะฮะ
ไม่ค่อยเต้นเท่าไหร่คาริมเลยต้องลำบากกว่าไฟต์แรกเพราะไฟต์แรกเจอกับนักมวยจากอาร์เจนตินา
เดินมั่ว
ตอนนี้ปูเราก็ดูมวยอยู่นะ
นี่เขาเดินแบบ
โอ้อยู่ที่สองเว้ย
มีบล็อกเข้าไป
แล้วมีโยกหัวด้วยนะ
มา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 
พอต้อน
อีก3,000
ต้อนมุม
และแกเดินเดินไม่เป็นเส้นตรงเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่มี VP นะ รอเพื่อนเติมเงินให้นะ
ต้อนมุม
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม ขอให้โชคดีล่ะ บาย